ครับ สวัสดีครับ ลุงหนุ่ยอะคูสติก้ามาแนะนำการเล่นเพลง ฮานี้บ่เฮ้ยนะครับ ของพี่จรัลมโนเพ็ชร ความหมายของคำว่าฮานี้บ่เฮ้ยผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเดาเอาก็แปลว่า กูโคตรเซ็งเลยประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> เพื่อนๆที่รู้ก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกนะครับ เพลงนี้นะเพื่อนๆเอาคาโป้คาดไปที่เฟสที่ 4 นะครับ แล้วก็รูปแบบคอร์ดให้ใช้ C ครับมี C มี A minor มี D minor มี F มี G มีเท่านี้นะครับ <coughs> เพลงนี้ FC ขอมาสัก 4-5 วัน เดี๋ยวก็ จะเล่นให้ดู ผมก็ไม่เคยเล่นนะ แต่ก็ได้ลองฝึกดูก็พอรู้แนวทางนะครับเพื่อนๆ อาจจะไม่ได้คล่องนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เพิ่งมาแกะให้ เพลงนี้นะ จับคอร์ด C นะครับ <coughs> การตีจังหวะจะตีให้ดูก่อน ตีลักษณะนี้นะครับ ตีง่ายๆนะครับ <coughs> เดี๋ยว เวลาเรา intro นะเพื่อนๆนะ มันจะเริ่มที่สายที่ 4 จับคอร์ด C แล้วก็ดีดสายที่ 4 แล้ว ใส่เสียงแรกก็คือสายที่ 4 จากนั้นก็เกลี่ยลงไปเลย แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินหักสาวเหลือเกินไปหาเงินเหียก่อน อ่อนยอนตะตอนยอนตะตอนยอนตอนยอนตอนยอน หาไว้คนจนจน บ่มี รถยนต์ขี่ควาย น้องเห็นใจอ้ายไปขายควายเหียก่อน อ่อนยอนตาตอนยอนตาต อนยอนตอนยอนตอนยอน <coughs> แล้วก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคร่าวๆเล่นประมาณนี้ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดู intro นะครับ intro ของน้องๆที่ขอมานะ จับคอร์ด C นะ แล้วก็เอานิ้วเริ่มที่สายที่ 4 ดีดสายที่ 4 เป็นเสียงแรกนะครับ แล้วก็กรีดลงไปเลย นะครับ แล้วก็เอานิ้วกลางเนี่ย นะครับ มาเล่นสายที่ 3 นะครับ การเล่นกีตาร์เพื่อนๆอย่าล็อกนิ้วให้มันตายนะครับ มือที่จับคอร์ดเพื่อนๆต้องพร้อมที่จะยกนะครับ ที่จะไหลมันไปเล่นเบสไปเล่นเมโลดี้นะครับ อย่างเพลงนี้เนี่ย <coughs> ดีดสายที่ 4 เพื่อนๆต้องได้ทั้งคุมทั้งจังหวะให้ได้ แล้วก็เล่นเมโลดี้แล้วก็คอร์ดด้วยนะครับ เพื่อนๆต้องเล่นฝึกกีตาร์แบบนั้น ทีเนี้ยถ้าเป็นน้องใหม่เนี่ยมันจะยากนะครับ มันจะยากไปหมด มือเนี่ยพอล็อก คอร์ดปุ๊บก็ไม่อยากจะยกไปไหนแล้วนะครับ มันจะล็อกตาย นะครับ เพื่อนๆต้องแก้ไขนะ อย่าไปกดมันแรงคอร์ดนะครับ กดแค่มันไม่บอดแล้วก็พยายาม ฝึกยกนิ้วนะครับ นิ้วก้อยที่มันต้องไปเกี่ยวไป hammer on หรือ pull off นะครับ นิ้วกลางนะครับ นิ้วก้อยนิ้วกลางเนี่ยมันต้องเลื้อยไปได้ นะครับ ดูใหม่นะครับ สาย 4 แล้วก็เอานิ้วกลางเนี่ยมาเล่นสายที่ 3 พอ มาเล่นสายที่ 3 ปุ๊บ แล้วก็ไปสายที่ 2 สายที่ 2 ที่มันนิ้วชี้มันกดอยู่แล้ว นะครับ แล้วมาลง A minor แล้วนิ้วก้อยมาเล่นสายที่ 2 มาลง F แล้วก็พอ F ปุ๊บ แล้วก็เอานิ้วก้อยมาเล่นสายที่ 2 พอมาที่ G เนี่ยให้เอานิ้วชี้มาเล่นสายที่ 3 3 กับ 4 พอมันคือเขาจะ intro 2รอบนะครับเพื่อนๆรอบที่1กับรอบที่2พอรอบที่2เนี่ยมันก็จะต่างจากรอบที่1อยู่นิดนึงพอมันลง F ปุ๊บเนี่ย นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ พอลง F ปุ๊บ ดีดสายเปล่าสายที่1แล้วมาเล่นสายที่2ดูใหม่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่แรกดีดสายที่4แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามา <laughs> ร้องผิดนะโทษทีครับ แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้ถ้ามาจากเมินหักสาวเหลือเกินไปหาเงินเหียก่อน พอที่เรา เข้าท่อนร้องเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆเวลาที่เราเล่นไปจบแต่ละวรรคเนี่ย มันมาลงที่ G เพื่อนๆก็ต้องมาต่อ สาย มาเล่นเมโลดี้ต่อ สายที่3แล้วก็4มันก็จะลงตัวนะครับกลมกลืนไปเรื่อยๆนะครับจะเล่นเป็นอย่างนี้ แล้วเพลงนี้ก็ ถามว่ายากไหม คอร์ดง่ายจังหวะง่ายแต่มันปัญหาที่จะต้องไล่เมโลดี้เนี่ยแหละ เป็นปัญหาของเพื่อน ก็จะต้องฝึกบ่อยๆนะครับมันถึงจะคล่องมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บมันได้เลยนะ <laughs> ผมก็ เล่นอยู่ 4-5 วันนะครับแต่เล่นวันละสักครึ่งชั่วโมง จับเบื่อๆก็วาง มันรู้ว่าเล่นยังไงแต่มันเล่นไม่คล่องก็ต้อง มาลองมาเล่นบ่อยๆมาซ้อมมันนะครับ ตีอย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าน้องๆที่ขอมาจะได้ไอเดียไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็ลุงหนุ่ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม